ขายดีเหมือนเดิมนี่เฟนชาบูแบบนี้เลย มีหมูทอดไก่ทอดแต่เขาตัวยูชูโรงเขาจะเป็นไก่นะครับอ่าแบบนี้เลย สวัสดีครับร้านนี้ผมก็เคยมาถ่ายนานแล้วนี่จำได้
ไปดีไหมครับ
สบายดีครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับติดตามตลอด
ขอบคุณครับ นู่นสองกระทะใหญ่ๆอยู่ด้านหลังนะครับ เขามีนี่หมูทอดพริกขีดละห้าสิบบาท แล้วก็
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
แล้วก็มีรสพริกแห้ง นี่ อันนี้ชิ้นละสิบบาท
ไม่รู้ครับตอนเราไปกินด้วย
อืม นี่
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
เฟรนชาบู โอ้โห นี่นะครับผมอยู่ที่สตาร์ไนท์บาซ่านะครับสตาร์ไนท์บาซ่าเขาขายทุกวันมาตั้งร้านกี่โมง
สี่โมงครับเหมือนเดิมนะจอร์จ
สี่โมงเหมือนเดิมถึงสามทุ่มโอ้แวะมาดูมาแอบดูข้างหลังเลยมาล้วงตับเขา นี่นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นั่น ตอนเขย่านะครับใส่คาถาด้วยเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหเป็นไงน่าทานไหมขึ้นปุ๊บลูกค้าคีบปั๊บขึ้นปุ๊บลูกค้าคีบปั๊บเลยอ่ะ อ่า เขาอยู่ซอยที่ห้านะครับร้านนี้นะครับเฟนชาบู นั่นแล้วก็ขึ้นต่อเลย
ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ดั้งเดิมฝั่งนี้พริกแห้งลองได้
ตอนนี้มีกี่รสชาติครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมสองรสเหมือนเดิม
สองเหมือนเดิม
สองรสพริกแห้งกับดั้งเดิมอ่านี่อย่างนี้เลย คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าบอกเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมด้วย ไม่เคยเปลี่ยนฟ้องด้วยภาพจากลูกค้าหน้าร้านอ่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องอะไรกันมาก ดูจากมือที่ลูกค้าหยิบมุบมับมุบมับนี่ก็รู้แล้วนะ
เป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ยครับ
สี่หก
ครับ
คราวที่แล้ว
แปดเจ็ดสิบบาทค่ะ
ครับ อืม นี่
ชิ้น
ไปอย่างนี้เลยนั่น อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นสูตรลับเนาะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
สูตรลับบอกใครไม่ได้ถ้าบอกมันไม่ใช่สูตรลับ
ส่วน ยูทูป
อ่ามันถ้าบอกไม่ใช่สูตรลับไงสูตรลับเลยห้ามบอก <laughs> โอ้นั่นต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้หยุดเลย
มาห้าถึงหนึ่งแปดสองเลย
นี่ต้องใส่ไปเงี้ยตอน
เพราะว่า
เดี๋ยวพวกดราม่าน้ำมันดำ
อ๋อ
เพราะว่ากระทะเรามันดำอะ คนไม่รู้ไง
เดี๋ยวสองก็เป็น
เนี่ยพอออกไปเงี้ยได้ไหม
อ๋อครับผมครับผม ไม่จริงๆอ่ะคนคนที่เขาเข้าใจอ่ะเขารู้นะแต่คนไม่เข้าใจอ่ะเยอะ <laughs> อืม
เปลี่ยนทุกวันน้ำมัน
ข้าวเหนียวไหมคะ
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่พ่อค้าไม่ได้หยุดเลยแม่ค้าก็ไม่ได้หยุดนะแต่ผมมายืนเห็นไหมเนี่ย บอกแล้ว อร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่ายังไงไม่รู้ฟ้องด้วยภาพแล้วกัน นั่นไปแอบดูทางนู้นลงต่อเลยนั่นมาก มาก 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 โอ้โห กระทะหนึ่งเนี่ยนานไหมครับกว่าจะสุก
สี่นาทีครับประมาณ
โอ้ไม่นานเท่าไหร่เนาะ เออ นี่ สองกระทะใหญ่ๆเลยสองกระทะใหญ่ๆเลย อย่างนี้เลย ครับ เพิ่มข้าวเหนียว
ต้นข้าวเหนียวเอานี้สามชิ้นค่ะ นี่ค่ะ
ต้องต้องต้องคอยอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไหม้กระทะบางกระทะบาง
ไม่อ๋อ
กระทะบางกระทะเหล็กไหม้
เออเออ
ก็ไม่พ้นไหม้
ปล่อยไม่ได้นิ่งไม่ได้ต้องคอยดูตลอด
นิ่งไม่ได้ทิ้งปุ๊บ มันร้อนแล้วมันไหม้ สีไม่สวย
ไม่สวยนะอ่านี่ต้องใส่ใจตลอดนะครับเขาไม่ปล่อยเขาไม่พักเลยไง คุณพ่อค้าบอกเดี๋ยวมันไม่สวยไม่น่าทาน ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเฟนชาบูซอยที่ห้าสตาร์ไนท์บาซ่าทุกวันทุกวัน สี่สี่ห้าโมงเย็นยันสามสี่ทุ่มเลยครับบางทีก็หมดก่อนนะแบบนี้เลยมาอุดหนุนได้